ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับรายการ bkgc tv นะครับกับเกม Saint row the Third ใน part ที่ที่ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้อ่า จะ part ที่ไหนก็ช่างเถอะตอนนี้ก็สังเกตว่าไปลดขนาดกล้ามลงหน่อยเพราะว่าแม่ง อ่าอันก่อนนี่แม่งกล้ามใหญ่เกินแล้วก็ถอดเสื้อเรียบร้อย <laughs> อ่ะเรามาทำภารกิจกันต่อเลย ครั้งก่อนเราทำภารกิจของ C ใช่ไหม อันนี้เราทำของอ่า คินซี่กันบ้างไหม อ่าทำของใครดี อ้าว Angel นี่มันคืออะไร Angel with a shotgun เอาทำของคินซี่บ้างดีกว่า อ่าเดี๋ยวนี้เอารถก่อน เอารถ อ่ารถ
Kinzie, how's
Good, I need help.
everything all right?
If it was all right, I wouldn't need help, would I? The boxes are too heavy.
ฉันต้องการความช่วยเหลือเข้าใจไหม
Boxes? What boxes?
I'm moving stuff into my place.
แล้วมันแกง
There are boxes. Some are too heavy for me.
ฉันไม่ ต้องการ
I need help. Got it?
I'll be right over.
ถ้ารถเรามีรถอะไรบ้างเนาะ อ๋อนี่ครับรถตำรวจ รถตำรวจ อ่าไป รถตำรวจมาแต่งนี่มันเฟี้ยวมาก นั่นไงชนเขาให้ละ รถตำรวจเนี่ยผมยังอัพอัพเกรดได้ไม่เยอะไงมันเลยมันก็เลยไม่ค่อยแรง แต่ถ้าอัพเกรดเยอะกว่านี้ก็รับรองว่าเฟี้ยวฟ้าวแน่นอน <laughs> ไม่ใช่อะไรนึกว่าแต่มันแบบเป็นทางลงเนินไง เราจะได้โดดเลยเมื่อกี้ อ้าว อ่าความสามารถ Need for Speed นี่หายไปไหนหมด <laughs> ตอนนี้ก็เวลสิบเก้า อ่าสกง skill มันก็ยังไม่ได้อัพเลยตังค์ไม่ค่อยมีสองหมื่นเอง อ่าเนี่ยมิสก็คือ มันใกล้ เนี่ยก็ใกล้อย่างเงี้ย มันก็จะเพิ่มเรื่อยๆ น่ามันจะมีเข็มไมล์บอกนะ ว่าขับได้เท่าไหร่ ผมก็ยังไม่ได้ไล่ไปยังไม่ได้ไล่ซื้อไอ้บ้านแถวๆไอ้นี่เลย เออก็นั่นมันก็เหมือนเดิมอะจาก part ก่อนเพราะว่า ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายเลย ถ้าจะมีก็เข้ามาถล่มแก๊งศัตรูนิดๆหน่อยๆ แต่ก็นั่นก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเราน่าจะเอาเครื่องบินมานะ ถ้ารู้ว่ามันไกลขนาดนี้ near miss ห้าร้อยใช่ไหม ได้ครับ เก็บ near miss อ่าโอเค ดิฟดิฟ โอ้ย โอ้โหถ้าจะขับรถกันอย่างนี้นะ ถ้าผมเจอในชีวิตจริงนะบอกเลยผมลงไปกระทืบอะ อือหือ คือแบบ คิดจะถอยก็ถอยอะคิดจะออกก็ออกมัน แบบ นั่นไงล่ะ มึงคิดว่ากูจะเบรกให้เหรอ กูมาอย่างกับ The Flash แล้วมึงจะถอยมาอย่างเงี้ย อ่า คินซี่เรียกนะครับก็เราก็ต้องไปนะฮะ
You're gonna kill someone.
คือคินซี่นี่ต้องว่าในภาคสี่นี่มีบทบาทเยอะมากเลยนะคินซี่
I thought someone who just got out of captivity would want to live it up a little more.
โอเค อะไรเดี๋ยวช่วย จัดของเอานะ
Not really. I hate people.
นี่เหรองานงานให้ช่วยเหรอคินซี่
Oh. Okay, so do you have anything on the Deckers?
Not yet.
Okay, then what have you been doing since you got out?
Power leveling.
You're killing me, Kinsey.
โอ้โห
I can't help you take down the Deckers until I know where they're hiding.
อย่างนี้ทุกทีอ่ะ อย่างนี้ทุกทีเลย
So I wrote a program that tracks the user's physical location while they're logged on.
That's awesome.
อ่า
Just play the damn game and I can pinpoint where the Deckers are in real life.
แป๊บหนึ่ง ครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
And now we're talking. So what's the point here?
I power level your cycle to be able to blow past any security block the Decker users put up.
คือ ฝนตกไม่ใช่อะไรฝนตก
Meaning what? I just drive into things?
Pretty much, yeah.
อ๋อมินิเกมเหรอ
Sounds simple enough.
อ๋อห้ามชนด้วยโอเค ได้ได้ได้ ให้เก็บคะแนนด้วยปะเนี่ย โอ้โห มินิเกมมันโคตรเฟี้ยวเลย
You ever driven a motorcycle before?
Of course.
Hmm, you couldn't tell.
Gee, thanks.
อืม ถ้าขับเฉยๆเราขับได้แต่ถ้าขับไม่ให้ชนเนี่ยทำทำไม่ได้ครับ โหผมหลงกลัวเกมบั๊กจริงๆเลย
You don't play many video games, do you?
Occasionally, why?
It's nothing, never mind.
จริงๆนะ
You think I'm terrible, don't you?
กลัวกลัวเกมบั๊กมากอะ
I didn't say anything.
You gonna backseat drive the whole time? How long do I keep this up?
เอ อ
Until you hit the end. That'll hit the most users. See? Not so bad.
อืม โอ้สิบเอ็ดอันดีอยู่ถ้าเยอะกว่านี้มันปวดหัวตายห่าน สองพันเจ็ด ไม่เลื่อน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ยึดเมืองโอ้โหบอกเลยเรียบร้อย โคตรจะเฟี้ยวนี่เหรอ อ๋อนี่ใช่ไหมมินิเกม ไปภารกิจต่อไปมีอะไรบ้าง มามาดูของ Angel กันบ้าง ระยะทาง
Glad you called.
<sighs>
If you're gonna be taking on the luchadors, you need to be ready.
ไกลจัง
I'm always ready for a fight.
หนึ่งพันเลยอะไม่ใช่
I'll be the judge of that.
ขี้ๆ นะ
I think I can handle myself.
Come to my gym and we'll see.
เออมันบอกให้เราไปหาที่ยิมนะ ยิมนาสติก แถวนี้มีอู่ไหม เดี๋ยวจะไปเอารถไม่ใช่ไปแต่งรถด้วยแหละ
Oh, were you using this?
โอเค
Stealing an unoccupied car was too easy, I
แป๊บแป๊บหนึ่งนะผม ไปแต่งรถตำรวจด้วยว่า เอาแล้วจะวิ่งเข้ามาหาทำไมอ่ะ โอ้โห ตอนนี้ตำรวจเขาพากันไปอย่างนี้แล้วเหรอ ถ้ารถมันจะช้าขนาดนี้ อ๋อ อะไรวะ อืม เอาสิ custom อัพก่อน อัพทุกอย่างเลย อัพมันแรงอ่ะ อืม โอเค บาย รถคันนี้แหละ เดี๋ยวดิ เรียวอืม เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ เออ อ่าติดในตัดแล้วเนี่ย เออ เนาะ รถที่แบบ จะเรียกว่าแรงก็ไม่นะ เออ ดูการดิฟ อืม
You're gonna kill somebody driving like that, you know.
<laughs> ดูมันว่าให้เราดิ โคตรได้อะ ดิฟดิฟ คือเกมนี้ เกมนี้มันถูกไอ้ มันโดนบล็อกไอ้โดยอะไรนะ ก็เป็นเกมที่แบบ โดนบล็อกบ่อยมากนะ ฟิตฟิตอย่างกับบัวขาว
Whoa! God damn! How are you living in this shithole?
อืม
To remind me of what Killbane took from me. It keeps me focused.
อืม
Eh, whatever works for you, man. I'm just <laughs> saying, I like my place to have some working heat.
So you hate discomfort. That's the sort of weakness the luchadors will capitalize on. Unless you harden up, Killbane will crush you. But don't worry, I'll chisel you out of diamond.
ดูผม
How?
By making you experience the worst pain imaginable.
มันเราไม่ถูกใจจริงๆ เลย คือมันแต่งตัวเหมือนกับจะโหดกับ หน้าโหดๆมันอะ
Now come on. It's time for you to play in traffic.
แต่กางเกง
Right on. Wait, what?
ดูมันใส่กางเกงในกับนักมวยปั้ม แม่งเด็กมาก โอเคครับ มีสองที่ให้ไปใช่ไหม โอเค ไป ไป ทางซ้ายก่อนแล้วกัน แปดสิบหกเมตรใกล้ดิ ไม่ได้ทำอะไรบ้างวะ แต่ไม่เข้าใจจริงๆเลย โอ้เนาะ เอา ภารกิจอย่างนี้เองเหรอ ภารกิจ บาดเจ็บเลือดสาดน้ำกระเด็นเนี่ยนะ ภารกิจนี้ก็ทำไม่ยากนะ
That's right. Don't get out.
เนี่ย พอรถมาใช่ไหม แล้วก็กระโดดใส่รถเนี้ย อ้าว ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมไม่รู้ว่าแต่ภารกิจอะไร พอรถมาเงี้ยแล้วก็กระโดดอย่างเงี้ย เนี่ยเงี้ยเงี้ยเนี่ย
Not cool.
เราให้มันเหยียบอย่างเงี้ย เอาเหยียบเลยอย่างเงี้ย มันเป็นทริคครับ วิ่งมาแล้วก็กระโดดเข้ารถอย่างเงี้ยโดดใส่รถแล้วรถก็ แล้วรถก็จะเหยียบแล้วก็โดดอย่างเงี้ย โดดแล้วก็โดดแล้วก็โดนชน แล้วก็ โดดอีกแล้วก็บินแล้วก็โดนแล้วก็ขึ้นอีกแล้วก็อย่างนี้เออ แล้วก็เนี่ยปั๊มอยู่เงี้ย ปั๊มอยู่เงี้ย อย่างเงี้ยอ ย่างเงี้ย
That's right. Don't get out.
คือถ้าเป็นภาค ไอ วี นะ เป็นแสนเป็นล้านก็ทำได้ เออ คือว่าอ่า อะไรนะเอาค่าประกัน
Oh, the hell was I thinking?
อืม เจ็ดหมื่นใช่ไหม มันก็ไม่ได้ยากลำบากอะไรหรอกแต่ว่า ขี้เกียจทำ จริงๆนะ เนี่ยแงะแงะแงะเนี่ยเด็ดเลยตอนเนี้ยเนี่ย
Nice view!
โอเคเรียบร้อย ได้ตังค์มาสองพัน เกือบเลื่อน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยึดเมืองโอเค โคตรโฉดเลย เขาเรียกว่าให้รถชนออกค่าประกัน เด็ดมาก เดี๋ยวสิอ่ะไปของ C มั้ง
Now that you're back in business, we can focus on the Morning Star.
อืม
No time.
ไม่ใช่เวลานะ
What for?
I've been helping you out right. Humor me.
อืม
Fine. Off the bike, Sam Crow!
เออ ขอหน่อยนะ ผมว่าทำไปแล้วแหละ ไอ้ chopper คันนึง แต่ว่า มันก็แรงนะ ผมบอกเลยมันก็แรงนะ โอเค ไป อืม แต่มันขับยากอะ chopper ไม่เหมือนกับบิ๊กไบค์ อืม แน่ เดี๋ยวผมจะเอาอ่ารถรถเทปูนไปแต่งอยู่ ไอ้คันนี้มันหาเลยวะ อืม แถวนี้ยังไม่เคยมาเลยจริงๆ แต่ซิยกล้อได้ไหม ยกล้อไม่ได้เหรอ โห ไฟครับ ชน ชนแหลกนะชนแหลก ถ้ารถมึงจะช้าขนาดนี้นะ เออเซ็งเลย เวลาขับรถผมก็เก็บเนียมิสไปด้วยนะครับ คือเข้าใกล้ แบบสุดๆ อย่างเงี้ย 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 เนียมิสคูณสี่ เพิ่มเวลด้วยนะ อือหือ
That was too close.
อุ้ย ถ้าคุณจะขับรถอย่างนี้นะ คุณไม่ลงมาเหยียบ
Jeez, where's the respect?
เหยียบหน้าผมเลยอะ ผมละเซ็ง ขับรถแบบได้มากอะ เลี้ยว อื้อหือ บอกเลย มอไซค์ก็เสียวได้นะจ๊ะ ไปถึงละ เดินเอา go to ทางซีโม แต่ผมเรียกมันว่า C อ่ะเรียกง่ายๆ C เฉยพอ
That is one ugly fucking painting.
โห
You fucking Philistine. What you know about art?
เป็นผลงานศิลปะที่โคตรเหี้ยเลย
That Saint Winter Sisters original. <laughs> Bought that back in the day when me and the twins were all live and let live.
อืม
Well, seeing as how we just let them know we're taking over their business, I doubt that deal's gonna hold.
Shit. Remember the pony show? I've been off that Christmas list a long time.
อืม
Anyway, I didn't call you over to talk about me. You killed Philippe Loren and showed the Morning Star that you are here to stay. Time to relax and cut loose, baby.
โอ้ ยดูมัน
No, we'll party once the work's done. I'll call you when I make another move against the Morning Star.
ดูมันดิ ดูมันทำดูมันทำน่าตบมากอะเดี๋ยวสะบั้นให้หลังหักเลย
What a happy ending to your day.
เจ้าไปผมยังไม่ได้สำรวจบ้านมันเลยนะ ไม่ใช่ ไม่ได้จะแต่งตัว เราจะเอารถ คันนี้แหละโหดละเฮ้เหลือสามภารกิจ ของซีโมสไปแล้วแล้วก็ไปชอดี้แล้วกัน
Hey, Shaundi, I was...
Are you fucking kidding me?
Whoa, whoa, what did I do?
อ้าว มาถึงด่าได้เลย
We're throwing a fucking party now!
Party? I didn't... Shit. Pierce.
Oh, I am gonna kill him.
Oh, hold on, Shaundi. You're not killing Pierce.
You're taking his side?
I'm not doing anything. Not until I talk to him.
ทำไมต้องด่าด้วยอ่ะ
All right?
Fine. I'll see you at the penthouse.
โอ้คันนี้มันแรงจริง โอ้โห ทำไมทหารแม่งเป็นปรปักษ์กันอย่างนี้นะดูอัปเกรดดิ ability อ่า วิ่งคูณสามแล้วก็ อันไหนวะแล้วผมยังไม่ได้อัพพวกนี้เลย แล้วก็อันนี้แก๊ง ability ก็คือ ไม่รู้ดิ ผมไม่ค่อยอัพพวกแก๊งเท่าไหร่ มาผมแม่งลุยเดี่ยว เฮ้ยทหารมันเป็นไรวะ เนี่ย สามดาวแล้วเนี่ย ถ้าเป็น จี ที เอ ก็ติดดาวสามดาว แล้วกูไปทำอะไรให้มึงตอนไหนมาเนี่ย โอ้โห เล่นกันอย่างนี้ เล่นกันอย่างนี้ ถ้าจะเล่นกันอย่างนี้นะ โอเค บอกเลย The Fat เลิกตามไปแล้ว บอกเลย ดิฟ <laughs> ดิฟ ดิฟเข้าภารกิจ โอ้ my god เด็ดมากจ้า
Johnny's dead and you're throwing a fucking party?
Well, when you say it like that, sure it sound bad.
I was saddled up
อ๋อนี่ไงปาร์ตี้แก๊งเราใช่ไหมเนี่ย
But you see me crying about a little girl.
I swear to God, I will shove that thing down your throat hole.
Whoa, Shaundi. We can't mourn Gat forever. Eventually, you gotta get back on the horse. No offense, brother.
Hmm.
He's right.
Whatever.
Damn, girl.
Oh.
Life is for the living and shit. You know what I'm saying?
ดูดิ ดูเธอทำโอ้พระเจ้า ค่อนข้างที่จะเด็ด
What's up, girl?
โทษทีนะ พอดีหัวหน้าไม่ต้องการนะทำลูกน้องไปเถอะ
Mm. Mm. Mm.
อย่าเว้ย อ้าว เอาแล้ว
These hoes ain't hoes.
มันหลอกกูดิวะ เอาละในเมื่อเขาเปิดศึกมางี้ เราก็เล่นเลยกัน
Can we worry about the crazy bitches with guns?
เออ
Think they learn. That's how it gets done.
พวกสกอย มันจะมาหลอกคนแก๊งม่วงเหรอ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะน้อง หัวหน้ากูกูปานี้เนี่ยบอกเลยปานี้ เข้าช็อตไปเลย นัดเดียวถึงกับรู้เรื่อง ไหนสิทำไมมันเยอะจังวะ เป็นแค่สกอยแท้ๆ
Just like old times. Over there! I see Pierce. A little help up here. He's still upstairs. We're coming.
ข้างบนเหรอ ไปลุก
Thanks, boss. Good to be the king. Pierce, where'd you get these hoes? Don't look at me.
เออเออ
What can I say? The bitches
ไอพวกเวรตะไล
Funny way of showing it.
ในคนนี้มันฐานแก๊งเราเว้ย
You tell me.
This ain't on me, baby. I like looking at the good when I have company. You know what I'm saying?
แก๊งไหนบ้างก็ไม่รู้แล้วตอนนี้
They must have cut it.
Now this just gets better and better.
เอานั้นแก๊งเรา เราเอาอ่า เอส เอ็ม จี มาเล่นบ้างดีกว่า
Looks like there's a light show outside.
เอส เอ็ม จีนี่ตั้งแต่ตั้งแต่มีเกม
Snipers,
ใหม่ยังไม่ได้ใช้เลย
better grab a rifle and get up top.
On it!
พอดีไม่ชอบสไตล์ เอส เอ็ม จี เดี๋ยวผมไม่ต้องปืนพกสาดเลย อืม มีไหมจ๊ะ นั่นคือฐานแก๊งเราแม่งดูง่ายๆอย่างเงี้ยสีว่าไงสิเล่นมันดิ
Nice try.
โอ้นะ
Well, get your back while you take out those snipers.
คนเรานี่กันนะปาประตู เอา sniper มา ขึ้น ขึ้น เรียบร้อยหนึ่งอ้าวทำไม sniper ไม่เยอะจังวะเรียบร้อย เรียบร้อย headshot ด้วย เรียบร้อย โอเค เรียบร้อย โอเค sniper เหรอ ไม่รู้จักเซียนซะแล้ว อืม หมด
Snipers are down.
Let's get some power up in here.
sniper หมดแล้วไป
I'm tired of tripping over bodies.
That shit's downstairs after you.
อืม ข้างล่าง นี่ sniper ระยะประชิดเห็นไหม
You ain't lost a step.
<laughs> ปึ๊บปึ๊บโอเคปืนพกมาโอเคฟื้นฟูพลังงานแก๊งเรา
Oleg, can it wait?
You have to cancel the party. It's a trap.
I noticed.
ไป
So it's over? I should have known a few helicopters wouldn't stop you.
Helicopters, what are you...
เออ เนาะคนเรานี่ก็เนาะไปขึ้นลิฟต์ได้ไหมเนี่ยก็ไม่ได้เหรอโอ้โหคลิปอืมอือหือเปิดมาก็โดนเลย อ้าวเยอะเยอะ อย่าเยอะน้องอย่าเยอะ ไอเนี่ย launcher แล้ว อาร์ พี จี อือหือ part นี้ทำไมบูสะบัดหันแหลกจังวะ launcher launcher part นี้นี่บูเยอะมากนะ อืม บูสะบัดหันแหลก launcher นี่ไง ขึ้นไปชั้นบนก่อนแป๊บหนึ่ง ยิงเยอะยิงเยอะ launcher นี่ไง ไอ้เวนเอ้ย
Hooker assassins?
อือหือ
They came highly recommended.
<laughs> Ladies, it was a pretty shit plan.
มันเป็นแผนที่โคตร
Tell me something, Mac. Did you have a plan?
เหี้ยเลยมึงรู้ป่ะ
How about you, Eddie?
คิดยังไงล่ะเอ็ดดี้
There's a reason Philippe left the thinking to us.
อืม
We're done here.
อ้าว
Killbane!
Relax. You only need one.
เชี่ยมึงฆ่ามึงเหรอ
Viola,
แม่งหักคอกันดื้อๆเลย
the sun is setting,
มึง มึง
but it's not too late.
ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้เขียว
There's still time to grab Apollo's chariot and drive.
อืมจะมากเกินไปละ มึงรู้ไหมใครเป็นใคร ไอ้สารชั่ว
Yes, Killbane.
ไอ้สารเลว
Ah, apology accepted. Hey, I'll comp you a V I P pass to Murder Brawl.
มึงเล่นงี้เหรอ
That'll cheer you up.
มึงเล่นงี้เหรอ ไอ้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 สตรีน หมื่นหนึ่งโอ้โหกับเลื่อน part นี้บูสะบันหันแหลกมาก บูแหลกจริง part เนี้ย โอเคเสร็จแล้วนะครับ จุ่ม สภาพแก๊งโอ้โห นี่บ้านแก๊งกูเหรอ แม่งเละอะ แม่งเละมากเลยนะ โอ้โหรับมาได้ รับเงินก่อน โอเคครับห้าหมื่นแล้ว ก็อัปเกรดหน่อยกัน สิ่งที่เราจะอัปเกรดก็คืออ่า น่าจะเป็น ทางเลือด เอาเลือดเต็มแล้ว เลือดเต็มแล้วนั้นก็ต้องเป็น combat ละมั้ง grenade rifle ผมบอกเลยนะครับว่าผมไม่ เอาเป็นไรเฟิลแล้วกัน มีไรเฟิลสองผมมาแล้ว อ่าเดี๋ยวไปอัพไอ้นี่ก่อนแล้วกัน ability อ่า เอาโหแวมไพร์เอานี่กันวิ่งไวโอเค เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือก็ อ่า ไม่มี แก๊ง ability นี่ เอาปกติไม่ได้อัพไง แก๊ง ability ว่าไม่ได้ไปเป็นแก๊งบ่อย ก็คงมี combat เราเอา อ่า ระเบิดแล้วกันปาบ่อย ระเบิดสองมาเลยอะแถมให้ ระเบิดสามเหรอ อย่าพึ่งดีกว่า เอาเป็น เฮ้ย น่าจะเอา faster reload กำเลยเอานี้กัน โยนทีนี่ไส้แตก โอเคระดังห้าพัน ก็สำหรับ Saints Row the Third ใน part ที่ part นี้นะครับ ก็คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ ก็ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผม สวัสดีครับผม